ข้อมูลจาก โก ดอท คอม ครับรายงานว่าเชลซีเนี่ยเคยพยายามที่จะดึงตัวมาควินยอสตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับแต่โดนเปเอสเชเนี่ยปฏิเสธข้อเสนอนักเตะในทีมเรายังดูโอเคครับนี่คือสิ่งที่เราให้ความสำคัญที่สุดแต่พวกเขายังกลับมาซ้อมไม่ได้ต้องกักตัวให้ครบสิบวันซะก่อน
Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี
สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆสิงห์บลูทุกท่านครับผมปาล์มสามบาทห้าบาทประจำการเหมือนเดิมกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีในยามเช้าแบบนี้ในช่วงของ Blues Today ครับเราเจอกันทุกวันเลยฮะจันทร์ถึงอาทิตย์ฝากเพื่อนๆให้การสนับสนุนด้วยนะครับใครที่อยากจะรับคอนเทนต์อื่นๆหรือว่าต้องการชมการวิเคราะห์วิจารณ์อย่าลืมกด Subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทจะได้ไม่พลาดทั้งข่าวสารแล้วก็การวิเคราะห์หลังเกมก่อนเกมยังไงฝากด้วยแล้วกันแต่ก่อนที่จะไปพูดถึงข่าวของเอ่อก่อนเกมที่เชลซีจะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็เรื่องราวอื่นที่น่าสนใจนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจย้ำโปรโมชั่น Suzuki Mega Deal นะครับใครกำลังมองหารถยนต์ในช่วงปลายปีนี้นะครับโปรโมชั่นจะหมดในช่วงสิ้นเดือนธันวาคมแนะนำให้ไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศหรือว่าที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดารวมไปถึงสิงห์ยูสุเลมอนโซดาด้วยนะครับที่ทำให้เราดูฟุตบอลเรียกว่าสดชื่นตลอด เก้าสิบ นาทีส่วนแฟนสิงห์บลูนะครับถ้าใครที่จะต้องการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในรายการสิงห์ World of Football Guru Live ครับรายการจะมีอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ยังไงฝากเพื่อนๆไปกดติดตามกดไลค์เพจของสิงห์ World of Football กันด้วยนะครับข่าววันนี้ที่น่าสนใจมีหลายเรื่องเลยครับนอกจากความพร้อมก่อนเกมเนี่ยก็มีเรื่องของนักเตะที่เชลซีเป็นข่าวนะครับ ข้อมูลจาก โก ดอท คอม ครับรายงานว่าเชลซีเนี่ยเคยพยายามที่จะดึงตัวมาควินยอสตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับแต่โดนเปเอสเชเนี่ยปฏิเสธข้อเสนอนอกจากนี้เนี่ยทูเคิลยังเคยแนะนำให้เชลซีพยายามดึงเพรสเนลคิมเปมเบ้กองหลังชาวฝรั่งเศสมาด้วยแต่นักเตะทั้งสองคนถือเป็นเป้าหมายที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นนักเตะที่เปเอสเชห่วงมากๆนะครับขณะที่เลอกิฟส์ครับสื่อในฝรั่งเศสก็รายงานเหมือนกันครับตรงกับ ทางด้านของ โก ดอท คอม รายงานครับบอกว่าเชลซีเนี่ยเคยยื่นข้อเสนอ เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ในการดึงตัวมาควินยอสมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่าโดนเปเอสเชเนี่ยปัดข้อเสนอไปนะครับก็แสดงว่าเชลซีนี่ให้ความสนใจมาควินยอสอย่างที่เป็นข่าวจริงๆแต่ว่ามันเหมือนเป็นของรักของห่วงครับถ้านึกภาพ ไม่ออกก็คงอาจจะนึกเหมือน ลิเวอร์พูลกับเฟอร์กิลฟันไดอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีของมาควินยอสก็อาจจะดู ยากหน่อยนะครับขณะที่ The Athletic ครับสื่อระดับ tier หนึ่งเนี่ยรายงานว่าเซซ่า อัสปลิเกตาต้องการอยู่กับเชลซีต่อแม้ว่าจะได้รับความสนใจอย่างหนักมากๆจากบาร์เซโลนานะครับก็ดูแล้วอยู่ที่เชลซีแล้วครับว่าจะต่อสัญญาเซซ่า อัสปลิเกตาได้หรือเปล่าคือเขาอยากอยู่อยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าเงื่อนไขมันจะเป็นยังไงแค่นั้นเองถ้าเป็นเงื่อนไขที่เขายอมรับไม่ได้เนี่ยก็มีโอกาสที่เขาจะย้ายออกเหมือนกันขณะที่ในกรณีของเตียโกซิลวาก็มีรายงานว่ามีแนวโน้มที่จะอยู่กับเชลซีต่อไปแต่การเจรจาสัญญากับตัวอันเดรสคริสเตนเซนเนี่ยยังคงไม่มีความคืบหน้านะครับก็โอ้ลุ้นกันรายวันครับคริสเตนเซนรูดิเกอร์อัสเปลิเกตานะเตียโกซิลวานะครับก็ฟังข่าวทุกวันแต่สุดท้ายยังไม่มี official ในการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปนะครับก็ในส่วนของชูสกุนเด้วันนี้มีข่าวจาก The Athletic รายงานเข้ามาครับก็บอกว่า คาดการเลยครับว่าเชลซีน่าจะกระโดดเข้าสู่ตลาดในการดึงตัวชูสกุนเด้อีกครั้งนะครับในเดือนมกราคมนี้หรืออาจจะเป็นช่วงตลาดซัมเมอร์นะครับเพราะฉะนั้นชูสกุนเด้ผมเคยบอกแล้วว่าตัวนี้เป็นเป้าหมายที่ทูเคิลต้องการครับคือติดเรื่องเดียวครับอยู่ที่เซบีย่าอยากได้เงินมหาศาลนะครับซึ่งเชลซีไม่ยอมจ่ายผมเชื่อสุดท้ายครับเชลซีจะพยายามเอาชูสกุนเด้ให้ได้แล้วก็ยื้อกันไปเรื่อยๆจนถึงตลาดซัมเมอร์หน้าผมบอกแล้วครับเพราะว่า ชูสกุนเด้เนี่ยเป็นกองหลังที่ตรงสเปคกับ ทูเคิลต้องการสามารถบิวอัพเกมได้เป็นกองหลังที่เล่นเกมรุกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยกองหลังแบบนี้หายากนะฮะไม่แปลกใจที่ทูเคิลจะยังให้ความสนใจนะครับขณะเดียวกันฟุตบอลอิตาเลียครับรายงานว่ามาริโซซารีต้องการดึงตัวเกป้าไปร่วมทีมลาซิโอที่กำลังประสบปัญหาผู้รักษาประตูขาดแคลนโดยคาดว่าจะเป็นดีลการยืมตัวในเดือนมกราคมนี้นะครับผู้รักษาประตูลาซิโอก็เจ็บกันเยอะนะฮะก่อนหน้านี้มีโทมัสตราโคชาก็เจ็บไปนะครับขณะเดียวกันครับทูเคิลพูดถึงก่อนเกมคาราบาวคัพที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดครับเขาบอกว่านักเตะในทีมเรายังดูโอเคครับนี่คือสิ่งที่เราให้ความสำคัญที่สุดแต่พวกเขายังกลับมาซ้อมไม่ได้ต้องกักตัวให้ครบสิบวันซะก่อนแล้วก็เลยยังไม่แน่ใจว่านักเตะจะกลับมาลงสนามได้เมื่อไหร่คือนอกจากจอร์จินโญ่ที่มีผลตรวจโควิดเป็นลบยังไม่มีนักเตะคนไหนกลับมาซ้อมนะครับในเคสของจอร์จินโญ่เนี่ยมันเป็นเพราะผลตรวจที่เคยเป็นบวกนั้นเป็นความผิดพลาดเขาเลยกลับมาซ้อมได้ในขณะที่คริสเตนเซนและชาโลบายังต้องลุ้นว่าจะฟิตทันไหมนะครับก็ในกรณีของจอร์จินโญ่ผมสรุปให้ว่าก่อนหน้านี้ผลตรวจเป็นบวกแล้วก็มาเช็คอีกทีหนึ่งก็คือมันมีความผิดพลาดสุดท้ายเป็นลบเพราะฉะนั้นเนี่ยจอร์จินโญ่ก็มีโอกาสที่จะลงเล่นในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับหรือแม้กระทั่งเกมกับแอสตันวิลล่าในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะได้เห็นกองเต้จอร์จินโญ่โควาซิชสมบูรณ์สักทีเหมือนกันนะครับนอกจากนี้เนี่ยทูเคิลยังพูดถึงการดันเด็กชุด ยู ยี่สิบสาม ขึ้นมานะครับเขาบอกว่าเด็กๆลงซ้อมกับเราตั้งแต่เมื่อวานนี้รวมถึงวันนี้ด้วยเด็กๆลงซ้อมไปสอง session นะครับแต่เรื่องสำคัญที่สุดคือลุยส์เบเกอร์มีผลตรวจโควิดเป็นบวกนี่คือความเสี่ยงที่เราต้องเจอนะครับล่าสุดคือลุยส์เบเกอร์ ติดโควิดอีกนะฮะในขณะที่กองเต้ที่โดนเข็นลงเต็มเกมกับวูฟเนี่ย ดูเป็นเรื่องที่เราทำลงไปโดยไร้ความรับผิดชอบกองเต้ไม่น่าจะลงสนามในเกมคาราบาวคัพอย่างแน่นอนแล้วก็จริงๆครับเพราะว่ากองเต้ไม่มีชื่อเลยผมเข้าใจนะครับว่าขอให้เรื่องการแข่งขันนะมันยากแต่สถานการณ์แบบนี้นะผมคิดว่าสาเหตุที่เรามีมันก็แข็งแรงพอนะครับไม่เป็นไรครับพวกเรายอมรับในปัญหาที่เจอและจะผ่านมันไปให้ได้ซึ่งนะการอัปเดตของโทมัสทูเคิลจากการแถลงข่าวนะครับนักเตะที่จะลงสนามไม่ได้แน่นอนอันนี้ย้ำไม่ได้แน่นอนอย่างที่ผมเกริ่นไว้ในเป็น headline news เนี่ยเป็นสิบนะครับเบนชิเวลอันเดรียคริสเตนเซนเทรเวอร์ชโลบานะครับเอ็นโกโลกองเต้ลุยส์เบเกอร์คายฮาวเวิร์ดรูเบนรอฟตัสชีคคารามาซันโอดอยติโมแวร์เนอร์แล้วก็โรเมลูลูกาคูพวกนี้คือไม่มีชื่อแน่นอนในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดซึ่งก็อาจจะมองเป็นข้อดีครับที่เราอาจจะเห็นชาเวียเอมบูยัมบ้าฮาวิเวลหรือว่าตัวสำรองคนอื่นๆอ่ะอาจจะถึงไบรอันเฟบิมาติดเป็นตัวสำรองในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดก็เป็นไปได้นะครับขณะเดียวกันครับทางฝั่งของโทมัสแฟรงค์ครับกุนซือของเบรนท์ฟอร์ดก็ ออกมาพูดถึงความพร้อมในการเจอกับเชลซีครับก็บอกว่าพวกเราอยู่ในสถานการณ์ที่ดีกว่าเชลซีเล็กน้อยครับเราเจอคนติดโควิดในแคมป์ประมาณ หกถึงเจ็ด คนเมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้วครับแต่หลังจากการตรวจ เอ ที เค แล้วก็ อาร์ ที พี ซี อาร์ Test อีกหลายครั้งเราไม่พบคนติดโควิดในทีมของเราเลยในช่วงสองวันที่ผ่านมานี้นะครับสภาพพิการทั้งคู่นะครับขณะเดียวกันครับ Daily Mail ก็รายงานข่าวเพิ่มเติมว่าบรรดานักเตะและสตาฟโค้ชในพรีเมียร์ลีกจำนวนมากไม่เห็นด้วยกับการที่ว่าบรรดาผู้บริหารในพรีเมียร์ลีกเนี่ยสั่งให้แข่งขันต่อทั้งที่ไวรัสโควิดไอโอมิครอนเนี่ยกำลังระบาดอย่างหนักนะครับก็พรีเมียร์ลีกอยากให้เดินต่ออยู่แล้วครับเพราะว่าแหมช่วง Boxing Day หลายลีกหยุดนะครับโอ้ลีกเดียวเลยโกยเงินอย่างเดียวเลย เรื่องของธุรกิจ business เนี่ยสำคัญมากๆสำหรับพรีเมียร์ลีกนะครับขณะเดียวกันนะฮะเรื่องราวอื่นที่น่าสนใจนะครับก็มีเรื่องของปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองนะฮะในทีมอาร์เซนอลเขาบอกว่าตอนนี้จบเรียบร้อยครับเพราะว่าอาร์เซนอลไม่เอาแล้วครับบาร์เซโลนาสนใจที่จะยืมตัวไปตั้งแต่เดือนมกราคมนี้แต่ติดเรื่องเดียวเดาไม่ยากเรื่องเงินนะครับมีรายงานว่าบาร์เซโลนาเนี่ยพร้อมที่จะจ่ายค่าเหนื่อยน้อยกว่านั้นเพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยจ่ายแค่อาร์เซนอลจ่ายอยู่ สามแสนห้าหมื่น ครับไม่แปลกใจที่บาร์ซ่าก็คงอยากจะโอ้โหทุกวันนี้นี่การปล่อยเมสซี่ออกไปนี่ก็ช่วยได้เยอะแล้วนะครับขณะเดียวกันมีรายงานว่านาโปลีเนี่ยพร้อมเบียดกับเชลซีในการล่าตัวอาติล่าซาไลไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์หน้านะครับอันนี้เป็นข่าวจากเกาโชเมอร์คาโตแต่ว่าก็อย่างที่บอกครับฟังหูไว้หูเพราะว่าอาติล่าซาไลเนี่ยมันเป็นอาจจะเป็นนักเตะที่ เป็นเป้าหมายของเชลซีก็จริงครับแต่ว่าอาจจะดูแล้วมีโอกาสจะเป็นข่าวลือ ซะมากกว่านะครับสำหรับกรณีของอาติล่าซาไลกับเชลซีดูแล้วเชลซีไม่น่าจะให้ความสนใจเป้าหมายหลักคือเนี่ยแหละครับผมเชื่อว่าน่าจะอยู่ที่ชูสคุนเด้นะครับเอ่ ส่วนโปรแกรมอื่นๆหรือข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ย้ำอีกทีนะฮะว่าอ่ะวันนี้เนี่ยล่าสุดก็คือเอ็นโกโลกองเต้เทรเวอร์ชโลบาแล้วก็จูซุนซับเบลซ้อมกับทีมที่คอปแฮมในวันนี้นะครับอันนี้เป็นข่าวล่าสุดเพราะก่อนหน้านี้มีรายงานว่าจูซุนซับเบลมีอาการเหมือนกับเป็นป่วยนะครับเราก็ไม่รู้ว่าติดโควิดหรือเปล่าแต่ว่าล่าสุดยืนยันว่ากองเต้ชาโลบาแล้วก็จูซุนซับเบลซ้อมกับทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะก็น่าจะประมาณนี้ความน่าสนใจครับของเกมในวันนี้ที่เชลซีจะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดในการไปเยือนเนี่ยมาดูกันว่าโทมัสทูเคิลจะจัดทัพอย่างไรซึ่งโอ้โหต้องบอกเลยครับว่า ไม่ใช่งานง่ายแต่ถ้ามองในมุมของกองเชียร์เราอาจจะได้เห็นในนักเตะนักเตะแปลกๆลงสนามก็ถือว่าน่าสนใจนะครับส่วนข่าวอื่นๆก็มีรายงานเพิ่มเติมครับว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอันนี้จาก Daily Mail นะครับ พูดถึงฟิลโจนครับเป็นเป้าหมายของทีมเบนฟิก้าทีมในสโมสรของโปรตุเกสนะครับซึ่งเบนฟิก้าชื่นชอบทางด้านของฟิลโจนส์มากๆนะครับแล้วก็อื่นๆที่น่าสนใจผมพยายามดูสรุปให้แล้วกันนะครับก็ดูแล้วไม่น่ามีอะไรเท่าไหร่นะอ่ะน่าจะประมาณนี้ครับอัดให้เต็มที่ข่าวเดี๋ยวเชลซีจะเล่นคาราบาวครับกับเบรนท์ฟอร์ดก็ติดตามได้ในค่ำคืนนี้เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะลงคลิปวิเคราะห์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับอย่าลืมกด subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับ ใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่บลูซูเดย์หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับจุกรู